ให้พรมากันนะ
อภิวาทนาสีลิศ
ว้าย
แจ็คแล้วพันว่า
เป็นผู้ใดไล่นั่งเงือและงานตัวดูหน้าตาคุ้น
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุภูสุคนครับวิทยามหาปอนไล่งานเหนือไล่งานโตน้ำพีน้ำนองครับ เมื่อนี้ขึ้นมาเยี่ยมมาเยี่ยนบ้านเก่า
ตี
มาหาหมูหาพวกได้ยินว่าหมูพวกนี่ส่วงนี่ กำลังดี
ดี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 
โอ้ย
ออกคนละดี
แฟนครับเพื่อนเลยบอกว่าให้มากอดให้นะมาให้กอดนะ
เอากอดกอด
โอ้ยกอดให้แฟนครับเพื่อนฝากคอยมากอด
มันเป็นยังไงเขาซาเขาลือว่าโตเกียวมิวสิกกับอันมหาปอนพิษกันมันเป็นยังไงมันเป็นยังไงพิษกับปูกับพวกกับเพื่อนๆศิลปินจังนี้ออกจากค่ายตีหรือว่าไปเรียนหนังสือจังไงว่าให้ฟังดู
เว้าเพื่อนตอนนั้นก็คือว่ากะย่างที่เฮาพากันเว้ากันเรื่องสุขภาพส่วนหนึ่ง แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือไปเรียนให้มันจบครับหลังจากที่ไปเรียนตอนนี้จบแล้วเด้
จบแล้ว
จบแล้วเรียนจบแล้วบัดที่นี่พอดีช่วงนั้น เฮาได้รับโอกาสจากคุณพี่ดอกเหมยเพิ่นบอกเพิ่นก็เลยถามท่ามมาซอยแนวาซันมาอยู่น้ำกันวาซันมาสั่งมาแปลง
ประจวบหมอจอ
ประจวบเหมาะเจาะระบัดตอนนั้นพอดีว่าโตเกียวมิวสิกเฮานี่ เดินสาย บัดที่นี่เฮานี่ตอนนั้นเฮาก็ต้องยึดเวลาเรียนเป็นหลักกันเลยบ่ได้อันนี้แต่ว่าบอกถึงว่ามีปัญหาบ่มีปัญหานี่มือนี่คือคำตอบ
มือนี่คือคำตอบมันจะมาเคลียร์อย่างกับใครเพ่งโตเกียวมิวสิกอมา
บ่ได้เคลียร์บอกถึงว่าคำตอบก็คือไปมาหาสู่มือนี่นี่มาหาเจ้ามาพ่อนาข้าตาเจ้ามาพ่อนามูพ่อนาพวกเบิดสุผูสุคนนี่ก็ยังปกติเส้นเก่าเส้นเดิมเจ็บอกเจ็บใจ
เจ็บใส่เจ็บ
เจ็บเบิดสุมอง บ่ลืมคำเบาเจ้าขวางเด้
บ่จังได้
ขั้นบอกว่าตั้งแต่EP หนึ่งนี่บอกว่าสีอยู่เคียงคางเสมอเนี่ยมาทางใดกระพอกระพอคือเก่าเด้ก็ยังมาอยู่คือเก่าบ่ได้ผิดบ่ได้พลาดกัน
คนผู้เก่าเนาะ
คนผู้เก่า
เฮ็ดแต่ได้กับผู้หายคือเก่าเอาติโอเวอร์แมนกระบอกคือเก่า
เว้าคือเก่า ในส่วนหน้าตาก็อาจจะรอบ่สู่บอดบิ๊กปันใด
นี่อันมันก็ของจริงอยู่แล้วล่ะมหาปอนมีเมียไปละซุมือนี่ไปอยู่ตั้งปีนึงออกไปอยู่ผู้เดียว
ก็เรื่อยๆเรื่อยๆอยู่เรื่อยๆอยู่แบบเรื่อยๆมื้อนี้นี่ถือว่าเป็น EP ที่พิเศษแห้ง
จริงดี
เป็น EP ที่พิเศษมากๆคนที่บ่คิดว่าสิได้เห็นถึงเวทีนี่ก็ได้มาเห็น
ได้มาเห็น
แมนฉากนี่กันใหญ่โตอลังการ
หวายฉากเขาเครื่องแสนผุดมูลค่าเขาเฮ็ดอ่ะ
เว้าถึงว่านี่เงิน129 บาทนี่มันเกินคุ้มผุนเด้
มันเกินจริงหนูขันเบื้องแบบเนี้ยบัตร500ผุนได้ขันมูลค่าการแสดงซ่อมเป็นอาทิตย์ผุนดี
ฉะนั้นเลี้ยวผู้ที่มาเบิงไล่สุดอยู่ตอนนี้ครับพี่น้องครับตอนนี้ซื้อบัตรยังทันแต่ว่าก็อาจจะอ่างหน่อยเพราะว่าตอนนี้นี่แอดมินเรากดจนนิ้วรัวหมดแล้ว
นอกจากพี่ดอกเหมยเพ็ญนภาสมสุขแล้วก็ยังมีแม่เป้ารัศมีมณีนพจากอีสานนครศรีนะครับคืนนี้แม่พญามาโตจริง
ตัวแม่
ตัวแม่ตัวมัม
ตัวเต็ง
ตัวเต็ง
เราคัดสรรแต่สิ่งดีๆมาให้แฟนคลับแฟนเพลง
เราคัดแต่พี่ทุเรียนแบบทุเรียนป้านิด กิโลละหมื่นมาให้ดู
ทุเรียนภูเขาไฟ
ใช่นะครับผมนี่คือวิทยามหาปอน
ครับ
นะครับผมวันนี้ก็มีโอกาสได้มาแวะเวียนแล้วก็ได้มาเยี่ยมเยียนถือว่าวันนี้ก็เลยมาแสดงเป็นนักแสดงสมทบเลย
ครับเป็นนักแสดงสมทบต่างได้มาเล่นน้ำมูน้ำพวกไปสันละเฮากับไปมาหาสู่กันปกตินี่ล่ะ
เรียนดีๆเด้อบทเธอน่ะเรียนดีๆเด้อ
โอ้ยเรียนดี
กูเห็นตอนช่อมเป็นแต่ออกข้าวอยู่ดอกอ่ะด้านซ้ายมือแน่หน่อยนี่จังไหนนี่ผู้ใดนี่ลูก
สวัสดีครับ น้องซีแกมโตเกียวมิวสิคครับ รับบทเป็นโจรครับ
เห็นโจร
ใช่
โจรผู้ชายใช่ไหมลูก
ต้องซื้อบัตรครับ
ต้องซื้อบัตร
ใช่ครับ
โอเค ทางนี้อุ้ยเขามีหางอะไรนะอุ้ยแต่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 
คือมาเสิร์ฟดี
แต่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 โอ้ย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 เอาเป็นไก่ติลูก
เป็นไก่ค่ะ
เป็น
เป็นไก่ตัวแม่
มาบ่เป็นตาต้มแท้
สวัสดีค่ะ น้องสแตมโตเกียวมิวสิคค่ะ
น้องสแตมโตเกียวมิวสิก
รับบทเป็นกินรีสาวค่ะ
กินนารี โอเคครับ
อีแก้วปิ้งไก่
ขายที่ไหนหรอ
ต้องซื้อบัตรมาดูว่าขายที่ไหนนะคะ สวัสดีค่ะ น้องแอนนี่โตเกียวมิวสิคค่ะ รับบทเป็นแก้วกัลยาณีค่ะ
แก้วกัลยาณี
เป็นเมียพี่กายค่ะ
เออ
ในละครเนี่ยค่ะ แต่ว่าชีวิตจริงโบแมน
ที่
ค่ะ
เอามีนมมาเหรอเขาสิบมักอยู่ติลูก
เอา
มาสู้แต่เขาได้เขาบอดขา
ตะกี้เขามา
ตี 3ตี 4ลงมาเห็นเขากับ
เออ
กินเขาบ่
เออตะกี้ฮะบ่พันมีนมเด้
เฮ้ยกินแต่เขานี่ปลา
มีแต่ว่าเฮา
แม่นค่ะ
ตอนนี้พ่อเฮาสวยแล้ว
กินเขาบ่
เออ
ขอบคุณค่ะ
อย่าเบาแล้วเขาหนาเคี้ยวเราก็คืนแล้วนะ
หน้าเด็ก
โอ้คุณนมศักดิ์สิทธิ์แท้เนาะสวัสดีครับ สกายโตเกียวมิวสิคครับ
น้องสกาย
รับบทเป็นขุนแผนเมืองครับ
ขุนแผนเมือง
แมนครับครับ อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
EP นี่ EP สมใจอยากครับ
สมใจอยากยังไงลูก
ได้น้องแอนนี่เป็นเมียครับ
ว้าย มันคิดดีแล้วบอนานา
แต่ว่าคิดไปคิดมากกับว่าคิดผิดอยู่ครับบอส
เป็นยังไง
มันเริ่มจะเป็นบ้าไปเรื่อยแล้วครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ แม็กซ์รันโตเกียวมิวสิกครับ รับบทเป็นมานพครับ
มานพ
สวัสดีครับ น้องฟุกโตเกียวมิวสิกครับผม รับบทเป็นพ่อค้าจีนครับ
พ่อค้าจริงมีทาบจริงไหม
พ่อค้าจีนไม่ได้
อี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 
เดี๋ยว
ว่าเป็นเจ๊กเรามาอยู่เมืองไทยจากเมืองจริงแล้วมา
แขกเราเมื่อกี้
อันนั้นมันอินเดียได้
อะไรลูก
เป็นพ่อค้าจีน
เป็นแขกตี
เป็นพ่อค้าจีน
อ๋อจีน
ว่าเป็นจีนแดงได้บอสอันนี้จีนบ่เรียก
จีนบ่เรียก
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับน้องน้ำอูนโตเกียวมิวสิกครับ
น้องน้ำอูนโตเกียวมิวสิก
ครับผม
ทำไมไม่ใช้ไมค์ลูก
ไอ้ส้มแม็กไม่ได้ยินป่ะครับ
ไอ้ส้มแม็กเขาเอาไว้เล่นละครจะเป่าเปิด
แล้วติดมาให้ผมนะแล้วบอกว่าใส่เตยตลอดเด้อ
ปิดไปก่อนล่ะแบตจะหมดล่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็คโอ้โอเคสวัสดีครับน้องน้ำอูนโตเกียวมิวสิกครับ
น้องน้ำอูนโตเกียวมิวสิก
ครับมื่อนี้รับบทเป็นคนทันนะครับ
คนทันที่แปลว่าขอบคุณครับรอซื้อบัตรจองตั๋ว
ครับผม
แม่นยังนอกบัตร
ขอบคุณครับหมดเวลาแล้วครับ
สวัสดีครับผมก้องวายุโตเกียวมิวสิกครับผมรับบทเป็นโจรปลาครับโจรปลา
ฮะ
โจรปลาครับโจรปลา
โจรปลา
ครับ
บ้านพร้อมครับเอิญปลาตีให้กูงงไว้อีหลีบักอานี
โจรปลาครับโจรปลา
อ๋อโจรปลาน้องกล้องลูก
ครับผมขอบคุณหลายๆครับ
สวัสดีครับน้องเวฟโตเกียวมิวสิกครับ
น้องเวฟมันคือเต้นสู้ลุยในป่าที่ลูกชุดหนู
พี่ลีบอส
โอ้ยว่าบาปแล้ว
ครับผมรับบทเป็นครุฑครับ
เป็นครุฑฝั่งนี้ดูจี้
สวัสดีครับกูชินจังโตเกียวมิวสิกครับฝากซื้อบัตรซื้อตั๋วในเด้อพี่น้อง EP นี่ทุ่มทุนอีหลีเบิ่งแต่สุดที่ละแต่ละคนนะครับบ่ว่าสิเป็นสากแสงสีเสียงอลังการเหตุมาเนี่ยเกือบแสนเนี่ยบ่เป็นครึ่งแสนมันหลายก็ครึ่งแสนๆแมนครับแต่สิหลายแสนของมืออื่นก็จะเป็นของเพชรนนตุนนึกเอานั่นล่ะครับผมอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับ129
จริง
บาทเหมือนเดิมครับ
รับบทเป็นอะไรครับ
รับบทเป็นกษัตริย์ครับ
กษัตริย์
เอามือขึ้นมาหน่อยลูก FC เมนกูชินจังเอามือเรียงหน้าข้างๆหันมือออกโอ้ยหลอกลวงผู้บริโภค
สวัสดีครับชื่อว่ายูริโตเกียวมิวสิกครับผม
ยูริโตเกียวมิวสิก
ครับผมรับบทเป็นไก่สิงครับผม
ไก่สิง
EP นี้
อ้าวไอ้วะอะไรอ่ะ
รอติดตามได้เลยครับ
อย่าบอกนะว่าซื้อบัตรจองตั๋วครับ
ใช่ครับผม
ให้ありがとうございます。เป็นชาจะผงชูรสเชีย
สวัสดีครับ ผมคุณแอกรุโตเกียวมิวสิกมื่อนี้รับบทเป็นนายสำเภาเรือญี่ปุ่นครับ
บอใส่เกือบกับสนิทเนาะคนเฮาเนาะ
สองเรื่องเลยได้บอส
เป็นยัง
เรื่องแรกก็จำได้ตอนกรุงศรีอยุธยานั่น
เป็นยังอ่ะ
ตอนนั้นก็บ่ได้ใส่เกือบ ผมรู้สึกว่าข้างล่างนั้นมันหว่าเวซะเหลือเกินเววา
โอ้ย
มือกลองก็บ่โตมุกอาจารย์ เฮ้ย
เอาไม่สนะขอผมรู้สึกอะไรนะ
ผมรู้สึก หว่าเว
วาย เววา
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับตาเนวนะครับน้องรีโอโตเกียวมิวสิก
เช่นมันยังตาเนว อะไรคือตาแนวลูก
ตาแนวคือแบบว่าเปิดตัวอะไรอย่างเงี้ย
ตาแนว
เอฟเฟกต์ใช่ค่ะ
เอาซีเกมลองตาแนวมันรู้มันสิคือตาหักคือเขาบอเอาเร็วหนึ่งสองสาม
สวัสดีครับน้องลีโอติ
ซีเกมซีเกม
สวัสดีครับน้องซีแกมโตเกียวมิวสิกนะครับตาแนว
ตาแนวก็ยังคนป่วยนี่ น้องลีโอเป็นไงบ้างลูก
EP นี้รับบทเป็นโจรป่าเข้มๆมาดเข้มเลยครับ
เฮ้ย ชายแท้
ใช่ครับ
ชายแท้มีแฟนผู้หญิง
ใช่ครับ
โอเค
สวัสดีครับชอบโตเกียวมิวสิกครับผมรับบทเป็นนายสำเภาแขกครับผม
สำเภาแขก
ใช่ครับ
ไปอยู่มาเลไปขายโรตี มันขายบอดีละขายไปนำไปเงินนะครับมาซื้อให้ซื้อนา เหมือนเร็ว
ซ้ำนี่ป่าวะ
ซ้ำนี่แหละเวลามันหน่อย
โอเคครับผมขอบคุณครับ
อีพยง
นี่เจ๊แต๋วเอง
เจ๊แต๋ว
เจ๊แต๋ว สวัสดีครับคุณกีตาร์โตเกียวมิวสิกนะครับวันนี้รับบทเป็นท้าวเกสีเป็นตัวเดินตัวดีในรอบนี้เก ชอบปลูกต้นสักเกแล้วก็ชอบกิน เก
นี่คุณได้ยินข่าวว่าคุณเป็นตัวดำเนินเรื่องราวในเรื่องนี้เลยเป็นตัวสำคัญมากในเรื่องนี้
ต้องบอกนะครับต้องบอกเลยนะครับบอสว่าจี๊ดมาก
จี๊ดยังไงฮะ
จี๊ดก็คือแบบว่าสู้ตบยิ่งกว่า
อีมรึบึ้มบั้มเลยเหรอ
บึ้มบั้มเลย
ยังไง
EP นี้แบบกระโดดถีบสองขา
ถีบยังไง
ที่แบบ นี่
อุ๊ยอะไรโผล่เมื่อกี้นี้
บอสเห็นด้วยนะตายแล้ว ก็ฝากทุกๆคนนะครับซื้อบัตรจองตั๋วนะครับอยากเห็นอะไรจี๊ดๆมาดูตรงนี้ได้เลยนะครับผม ขอบคุณครับ
ตาแนว
ตาแนว
เหมือนครับตาแนว
สวัสดีครับน้องบอลโตเกียวมิวสิกครับผม
น้องบอลโตเกียวมิวสิก
รับบทเป็น โจรเหมือนกันครับผม
โจร
เสาศิลาแปดศอกตอกเป็นหลัก เอามือผลักนานเข้าเสายังไหว จิตใจคนจะแข็งแกร่งสักเพียงใด น้องแอนนี่เอาขี้ร่อนย่อมตดแตกครับผม ไอ้ยืมมาเด้อ อันนี้เด้อ ไอ้ยืมมาเด้อ 10,000 เด้อ
ลิขสิทธิ์
เอาคือลิขสิทธิ์
ของแม่ยายแตงโม ข่อยก็ซื้อมา
โอ้ติ
เออ
ไอ้ก็เป็น FC เราอยู่
ซื้อต่อนะ
นะครับผม 안녕하세요 저는
อันเดิมนะลูก เมื่อวานเนี่ย อันเดิมนะลูก
อันเดิม
อันเดิม อันเดิม อันเดิม
저는 บองชู วงสรันเบกรงมงมงปะมงปะ
แหม รับบทเป็นอะไรลูก
รับบทเป็นครุฑ
เป็นครุฑ
ครับ บทเป็นครุฑ
ทำไมเสียงเป็นอย่างนั้น ครุฑกระเทย
ไม่แม่น ไม่แม่น รับบทเป็นครุฑครับผม เป็นครุฑ ในเรื่องครับ ฝากพี่น้องซื้อบัตรจองตั๋วนำเลยครับเด้อ
ฝากพี่น้องนำแน่ครับพี่น้อง